สิ่งที่น้องๆต้องรู้ถ้าจะขึ้นรถไฟฟ้าความเร็วสูงในประเทศจีนค่ะ อันนี้มาเล่าให้ฟังจากประสบการณ์จริงเลยนะคะ ปกตินะคะพี่จะชอบใช้แอปนี้นะคะในการซื้อตั๋วต่างๆในประเทศจีนนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกจองโรงแรมจองแบบรถไฟฟ้าความเร็วสูง หรือว่าจองตั๋วเครื่องบินนะคะ จะชอบใช้แอปนี้ตลอดนะคะ อยากจะบอกนะคะว่าคนต่างชาติต้องไปล่วงหน้านะคะ เพราะเราไม่สามารถที่จะเบิกตั๋วจากตู้ได้นะคะ เราจะต้องไปเบิกตั๋วจากช่องเท่านั้นนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยมันจะต้องต่อคิวยาวมาก และอย่าลืมเอาหนังสือเดินทางของเราไปนะคะ เพราะเราต้องใช้ในการเบิกตั๋วค่ะ เมื่อเราเบิกตั๋วมาแล้วนะคะ หน้าตามันจะแบบเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงกลางตรงนี้ค่ะ C6251 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเลขรถไฟฟ้าของเรานะคะ แล้วซ้ายกับขวาเนี่ยมันก็จะเป็นสถานีเริ่มแล้วก็สถานีจบของเรา แต่อยากจะบอกนะคะว่าบนบอร์ดอันนี้ค่ะ มันไม่จำเป็นที่จะต้องถูกตลอดไปนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นสถานีสุดท้ายค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูในเป็นตัวเลขมากกว่านะคะ ถึงจะถูกต้องค่ะ เมื่อเราเข้าสถานีไปแล้วนะคะ เราผ่านทุกอย่างไปแล้วเนี่ย มันจะต้องมาดูนะคะว่าเลขของเราคืออะไร แล้วมันจะมีตรง ticket check อะค่ะ เราก็ต้องดูเลยนะคะว่าตัวเลขเนี่ยมันคืออะไร ซึ่งตัวเลขของพี่อี้ในตอนนั้นนะคะ ก็จะเป็นตัวเลขที่ 2 นะคะ ซึ่งพี่ก็จะไปรอหน้าสถานีเลขที่ 2 ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่มันเป็น开点 departure time อะค่ะ อย่างเช่น ในนี้นะคะจะเป็น8โมง16นะคะ ตอนแรกพี่เข้าใจว่าเขาจะเริ่มเช็คตั๋วตอน8โมง16แต่ไม่ใช่นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเวลาที่รถไฟฟ้าเนี่ยมันจะขับออกไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพี่แนะนำนะคะว่าเราตั้งนาฬิกาปลุกไว้ประมาณ 15 นาทีก่อนเวลาที่ขึ้นอยู่บนบอร์ดนี้นะคะ แต่เพราะว่าเราเป็นคนต่างชาติเนี่ยเราจะไม่สามารถผ่านช่องอัตโนมัติได้ เราจะต้องผ่านช่องคนเท่านั้น เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเผื่อเวลาด้วยค่ะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นเมื่อกี้ที่พี่อี้บอกไปว่าพี่จะอยู่ช่องหมายเลข 2 พี่ก็จะต้องรอตรงหน้าช่องหมายเลข 2 มันจะมีเลขเบอร์ใหญ่ ๆ ไว้ให้เลยนะคะ แล้วมันก็จะมีตัวรหัสไว้นะคะ เราก็ต้องดูด้วยว่ารหัสเนี่ยมันถูกต้องไหมเรามีรหัสของเราเนี่ยอยู่บนบอร์ดนี้หรือเปล่านะคะ อีกอย่างที่สำคัญมากๆนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็นเลข 1 กับเลข 3A เลข 1 เนี่ยมันแปลว่าเราอยู่ตู้ที่เท่าไหร่นะคะ อย่างพี่อี้เนี่ยอยู่ที่ตู้ที่ 1 3A เนี่ยก็คือเป็นหมายเลขที่นั่งของพี่อี้ค่ะ และนี่นะคะก็คือจะเป็นทุกอย่างที่เราควรจะรู้ในการเข้าสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงและนั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงค่ะ